สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สืบลับต่างแดน และคดีดังออสเตรเลียตอนที่ สาม หากคุณได้ยินคนรู้จักหรือคนสนิทพูดว่าเขาจะทำอะไรบางอย่าง ที่ทุกคนจะต้องจดจำเขาไปตลอด คุณจะคิดหรือรู้สึกอย่างไร คุณจะแค่ขำหรือคิดจริงจังกับคำพูดนั้น และคำพูดนี้ของชายคนหนึ่งที่เคยพูดไว้กับเพื่อนบ้าน จะทำให้เกิดเรื่องราวหรือความเสียหายอะไรบ้างนั้นมาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นที่เมืองพอร์ตอาร์เธอร์และบริเวณรอบๆพอร์ตอาร์เธอร์บนเกาะทัสมาเนียของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งทัสมาเนียเป็นเกาะเล็กๆ ในทะเลแทสแมน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันตกเฉียงใต้และอยู่ใต้เกาะออสเตรเลีย พอร์ตอาร์เธอร์เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ และมีทัศนียภาพสวยงามมากแห่งหนึ่งของทัสมาเนีย และถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลียเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งเมืองเล็กๆ และเงียบสงบแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ได้เกิดเหตุสังหารหมู่ขึ้น ทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวน สามสิบห้า คน และได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวน ยี่สิบสาม คน และมือปืนก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหน เขาคือมาร์ตินจอห์นไบรอัน ซึ่งคนแถวนั้นรู้จักเขาเป็นอย่างดีในพฤติกรรมที่ไม่ปกติของเขา ในวันก่อเหตุ เหยื่อรายแรกของเขาก็คือเดวิดและโนลีนมาร์ติน ซึ่งเป็นเจ้าของ Seascape Guest House ด้วยเหตุผลที่มาร์ตินแค้นใจว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ ได้ซื้อ Guest House แห่งนี้ตัดหน้าพ่อของเขา และพ่อของเขาเสียใจมากบ่นให้เขาฟังหลายต่อหลายครั้ง ว่ามันสร้างความเสียหายให้กับครอบครัวของมาร์ตินขนาดไหน มาร์ตินเชื่อว่าเดวิดและโนลีนตั้งใจซื้อเกสต์เฮาส์แห่งนี้เพื่อต้องการทำให้ครอบครัวของเขาเจ็บปวด แล้วก็ปรักปรำว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ทำให้พ่อของเขาต้องเครียดจนฆ่าตัวตาย มาร์ตินยิงสองสามีภรรยาคู่นี้ในเกสต์เฮาส์ของพวกเขาจนถึงแก่ความตาย และขับรถต่อไปยังพอร์ตอาร์เธอร์ เมื่อมาถึงพอร์ตอาร์เธอร์ บริเวณที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ มาร์ตินก็เดินสะพายกระเป๋าสีฟ้าใบใหญ่เข้าไปนั่งทานอาหาร ที่ร้านกาแฟชื่อ Broad Arrow Cafe พอทานอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมุ่งหน้าไปทางหลังร้านกาแฟและตั้งกล้องวิดีโอ ไว้ที่โต๊ะว่างตัวหนึ่งก่อนที่จะเปิดกระเป๋าหยิบปืน Colt เอ อาร์ สิบห้า เอส พี หนึ่ง หรือปืนไรเฟิลแบบ Semi-Auto ออกมาและเริ่มกราดยิง ทั้งลูกค้าและพนักงานของร้านกาแฟแห่งนี้ ภายในเวลาแค่ สิบห้า วินาทีเขาสาดกระสุนไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัด เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตทันที สิบสอง คน และบาดเจ็บอีก สิบ คน ต่อจากนั้นเขาก็เดินไปที่แผนก gift shop ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร้าน และสาดกระสุนไปอีก สิบสอง นัด ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์เพิ่มไปอีก แปด คน และบาดเจ็บอีก สอง คน หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนแมกกาซีนของกระสุนปืน ก่อนที่จะเดินออกจากร้านไป และตรงดิ่งไปยังรถนำเที่ยว โชคดีที่พนักงานจากร้านกาแฟที่สามารถวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้ ได้วิ่งไปบอกถึงเหตุร้ายและเตือนให้ทุกคนรีบหนีไป ไกด์นำเที่ยวของรถทัวร์จึงบอกให้ลูกทัวร์รีบวิ่งไปหลบที่ท่าเรือได้สำเร็จจำนวนหนึ่ง ส่วนบางคนที่หนีไม่ทันหรือไม่ทันได้หนี ก็โดนยิงเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตเพิ่มอีก สี่ คน และบาดเจ็บเพิ่มอีก หก คน หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับไปขึ้นรถ Volvo สองสี่สี่ สีเหลืองของเขา และขับออกถนนไปได้เพียงแค่ สามร้อย เมตร เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกน้อยอีกสองคน ซึ่งวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้จากบริเวณร้านกาแฟ เขาจึงจอดรถเทียบและเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารออก และมาร์ตินก็หยิบอาวุธดำมะเมื่อมออกมา ลูกสาวคนโตอายุหกขวบเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งไปหลบอยู่หลังต้นไม้ หญิงคนนั้นได้ร้องขอชีวิต ขอให้เขาปล่อยลูกน้อยทั้งสองของเธอไปเถอะ แต่ทว่ามาร์ตินไม่สนใจคำขอเหล่านั้นเลย เขายิงผู้หญิงคนนั้นก่อน ตามด้วยลูกสาววัยสามขวบในอ้อมแขนของเธอไปคนละหนึ่งนัด จนสิ้นใจ และเขาก็ไม่คิดจะปล่อยให้ใครมีชีวิตรอดไปได้ เขาเดินไปหาเด็กน้อยที่หลบอยู่หลังต้นไม้เพื่อปลิดชีพของเธออย่างเลือดเย็น หลังจากนั้นเขาก็กลับขึ้นรถ แล้วขับต่อไปยังป้อมเก็บค่าผ่านประตูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีรถมาจอดต่อแถวเพื่อรอจ่ายเงินเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายคัน ซึ่งคนพวกนั้นไม่รู้เลยว่ากำลังเกิดเหตุร้ายอยู่ เขาเกิดมีปากเสียงกับโรเบิร์ต คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่รถจอดต่อแถวกันขวางทาง ทำให้มาร์ตินขับผ่านไปไม่ได้ เขาจึงเดินไปหยิบปืน แล้วยิงโรเบิร์ตจนเสียชีวิต เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีทอง เดินออกมาจากรถ ไม่มีใครทราบเหตุผลที่แน่ชัด แต่คาดว่าเขาจะพยายามหยุดยั้งมาร์ตินไม่ให้ก่อเหตุร้าย พอมาร์ตินหันมาเห็นเข้าจึงรีบปลิดชีพเขาทันที เมื่อเห็นเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแล้วอย่างนี้ รถทุกคันที่กำลังต่อแถวอยู่ รวมทั้งรถที่เพิ่งมาถึง ก็รีบถอยหลังและขับหนีกันเป็นแถว แต่มาร์ตินก็ไม่ได้สนใจรถเหล่านั้น เขาเดินมุ่งหน้ามาที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วเรียกให้ผู้โดยสารสองคนของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกมาจากรถ ก่อนที่จะปลิดชีพพวกเขาทีละคน หลังจากนั้นมาร์ตินก็จัดแจงย้ายกระเป๋าสัมภาระบางส่วนของตนเองออกจากรถวอลโว่สีเหลือง และนำมาใส่ไว้ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แทน คือยิงเจ้าของรถและผู้โดยสารทิ้งก็เพื่อตัวเองจะขโมยรถเขานั่นเอง ขณะที่มาร์ตินเตรียมจะออกรถ ก็มีรถคันหนึ่งขับมุ่งหน้ามายังป้อมเก็บเงินค่าผ่านประตู มาร์ตินจึงยิงรถคันนั้นจนกระจกแตก แกรมซึ่งเป็นผู้ขับรถคันดังกล่าวโดนกระจกบาดแต่ก็ขับหนีมาได้สำเร็จ แล้วก็ขับมาที่ปั๊มน้ำมันใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อมาเตือนภัยให้คนในปั๊มรีบหนี และมาร์ตินก็มาที่ปั๊มจริงๆ และรีบขับรถมาปาดหน้ารถโตโยต้าสีขาวที่กำลังขับออกจากปั๊มน้ำมัน เกลนเป็นคนขับรถ ส่วนโซอี้นั่งหน้าคู่กันมากับเกลน มาร์ตินจึงรีบจอดรถ ถือปืนออกมาขู่ และพยายามดึงโซอี้ให้ออกมาจากรถ เกลนจึงรีบเดินออกจากตำแหน่งคนขับเพื่อไปขวางมาร์ติน แต่มาร์ตินกลับจ่อกระบอกปืนไปที่เกลน และผลักให้เกลนเดินไปที่กระโปรงหลังรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก่อนที่จะขังเกลนไว้ในนั้น และมาร์ตินก็เดินกลับมาที่ฝั่งผู้โดยสารของรถโตโยต้า มีคนเห็นว่าโซอี้พยายามปีนไปนั่งในตำแหน่งคนขับ เมื่อมาร์ตินเดินกลับมาถึง เขายิงเธอสามนัดจนเสียชีวิต โชคดีที่ลูกค้าคนอื่นๆปลอดภัย เพราะพนักงานปั๊มให้เข้ามาแอบซ่อนตัวอยู่ในมินิมาร์ทของปั๊ม ก่อนที่จะล็อกประตู และพนักงานบอกให้ทุกคนนอนราบลงไปกับพื้น เพื่อไม่ให้มาร์ตินเห็น และมาร์ตินก็ขับรถออกจากปั๊มน้ำมันไป พร้อมกับเกลนที่กลายเป็นตัวประกัน โดยไม่มีทางเลือก และนอนอยู่ท้ายกระโปรงรถ พนักงานปั๊มจึงรีบโทรแจ้งเหตุ และอีกไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจก็มาถึงปั๊มน้ำมัน และตำรวจบางส่วนก็ขับตามมาร์ตินในทิศทางที่เขาขับไป หลังจากนั้นมาร์ตินก็ขับรถมุ่งหน้ากลับมาที่ Seascape Guest House แต่ระหว่างทางกลับเขาก็ไม่วายที่จะยิงรถที่ขับสวนมา หรือรถที่ขับผ่านรถเขาเป็นจำนวนประมาณ สี่ คัน รถแต่ละคันได้รับความเสียหาย และเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ สาม คน แต่ไม่มีใครเสียชีวิต และพอกลับมาถึงเกสต์เฮาส์เขาก็ใส่กุญแจมือเกลนและพาเกลนไปล่ามไว้กับราวบันได แล้วก็รีบเผารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อทำลายหลักฐาน ศพของเดวิดและโนลีนเจ้าของเกสต์เฮาส์แห่งนี้ที่โดนยิงเป็นคู่แรก ตั้งแต่ตอนเที่ยงๆของวันเดียวกัน ก็ยังนอนอยู่ในนั้น ไม่นานนักตำรวจก็มาถึง และพยายามเกลี้ยกล่อมและต่อรองกับมาร์ตินอยู่หลายชั่วโมง จนแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของมาร์ตินหมดสนิท ทำให้การสนทนาจบลงแค่ตรงนั้น มาร์ตินขอให้ตำรวจส่งเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ เพื่อที่เขาจะได้เดินทางไปยังสนามบินพาณิชย์เพื่อหลบหนี ระหว่างการเจรจาต่อรองกับตำรวจอยู่นั้น มาร์ตินก็ยิงเกลนซึ่งเป็นตัวประกันทิ้ง และอีก สิบแปด ชั่วโมงต่อมา หรือในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น เขาก็ได้จุดไฟเผาเกสต์เฮาส์หลังนั้น และอาศัยช่วงชุลมุนพยายามจะหลบหนี แต่ไม่สำเร็จ หลังจากที่เขาถูกจับกุม เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล Royal Hobart ภายใต้การคุ้มกันอย่างแน่นหนา เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟไหม้ไปหนึ่งซีก พอเล่ามาถึงตรงนี้แล้ว หลายๆคนคงจะมีคำถามว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้มาร์ตินก่อเหตุอุกอาจกับผู้บริสุทธิ์ได้ขนาดนี้ และจากทั้งหมดที่เล่ามา ฟังดูเหมือนว่าเหยื่อฆาตกรรมของเขารายแรกก็คือเดวิดและโนลีน สองสามีภรรยาเจ้าของเกสต์เฮาส์ใช่ไหมคะ แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่เพื่อนๆของครอบครัวของมาร์ติน เชื่อว่าจริงๆแล้วมีสองรายก่อนหน้านั้น และทั้งสองก็เป็นบุคคลที่รักและหวังดีกับมาร์ตินเป็นอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาฟังกันเลยค่ะ ขอเล่าประวัติความเป็นมาของมาร์ตินไบรอันตั้งแต่เด็กนะคะ เพื่อให้เข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาให้มากขึ้น เพราะพฤติกรรมของเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และมันส่งผลไปถึงพฤติกรรมตอนโตด้วย มาร์ตินเกิดวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่เมืองโฮบาร์ต ทัสมาเนีย เขาเป็นลูกชายคนโตของนายมอริสและนางคารินไบรอัน เขามีพฤติกรรมก้าวร้าว ชอบพังของเล่น ชอบก่อกวน และก่อความรำคาญให้กับผู้อื่น แม้กระทั่งกับคนในครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งต่างจากน้องสาวของเขา เพื่อนบ้านละแวกนั้นก็รู้จักกับพฤติกรรมที่ไม่ปกติของเขาเป็นอย่างดี อย่างเช่น ตอนที่เขาไปดำน้ำ เขาก็คอยดึงอุปกรณ์ดำน้ำของคนอื่นออก และชอบแอบเข้าไปตัดต้นไม้บริเวณบ้านของเพื่อนบ้านอีกด้วย พฤติกรรมที่โรงเรียนของเขาก็คือเขาเป็นคนที่คอยก่อกวนและสร้างปัญหาในห้องเรียน และบางครั้งเขาก็ใช้ความรุนแรงในโรงเรียน จนถูกเพื่อนๆรวมตัวกันบูลลี่เขาอย่างรุนแรง ตอนที่เขามีอายุได้สิบขวบ เขาก็ถูกพักการเรียน และมีพฤติกรรมชอบทรมานสัตว์ อีกหนึ่งปีถัดมาหลังจากที่เขาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว เขาก็ได้กลับเข้าเรียนอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังคอยกลั่นแกล้งนักเรียนที่มีอายุน้อยกว่าเขาเสมอ และในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เขาก็ได้เข้าโรงเรียนระดับมัธยมที่โรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษ และช่วงอายุนี้เองที่การเรียนและพฤติกรรมต่างๆของเขาแย่ลงอย่างมาก และพออายุได้ สิบหก ปี เขาก็ลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานเป็นคนตัดหญ้า ดูแลสวน และรับงานซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆ เขาได้รับเงินคนพิการจากรัฐบาลออสเตรเลียอีกด้วย เนื่องจากแพทย์ลงความเห็นว่าเขาเป็นโรคสกิโซฟรีเนีย หรือโรคจิตเภทนั่นเอง ซึ่งเป็นโรคที่มีความผิดปกติของบุคลิกภาพ การแสดงอารมณ์ลดลง มีอาการประสาทหลอน ได้ยินเสียงสั่ง พูดจาไม่รู้เรื่องและไม่ปะติดปะต่อเป็นต้น และตอนต้นปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หรือเมื่อตอนที่เขามีอายุได้ สิบเก้า ปี เฮเลน แมรี่ อลิซาเบธ ฮาร์วีย์ อายุ ห้าสิบสี่ ปี แหมชื่อยาวจังเลยค่ะ ผู้สืบทอดหุ้นส่วนในบริษัทลอตโต้หรือลอตเตอรี่ชื่อดังของออสเตรเลียได้มาติดต่อมาติน ให้ไปช่วยดูแลแมนชั่นหรือคฤหาสน์ที่ไม่ค่อยได้รับการเหลียวแลมาเป็นเวลานานของเธอ ซึ่งเธอพักอาศัยอยู่กับแม่แค่สองคนเท่านั้น นอกจากมาตินจะต้องช่วยดูแลความเรียบร้อยของคฤหาสน์แล้ว เขายังจะต้องช่วยป้อนอาหารสุนัข สิบสี่ ตัว ที่ถูกเลี้ยงไว้ในตัวบ้าน และป้อนอาหารแมวอีก สี่สิบ ตัวที่เลี้ยงไว้ในโรงรถ และในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือหลังจากที่มาตินมาทำงานให้ครอบครัวนี้ได้ สาม ปี แม่ของเฮเลนได้เสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เฮเลนจึงว่าจ้างมาตินให้ทำความสะอาดภายในคฤหาสน์ครั้งใหญ่ จนพ่อของมาตินต้องลางานมาช่วยลูกชาย หลังจากนั้นเฮเลนจึงชักชวนให้มาตินมาพักอยู่ด้วยกันที่บ้านของเธอ และตอนนี้เองทั้งเฮเลนและมาตินก็ช่วยกันใช้จ่ายเงินอย่างบ้าคลั่ง เช่นซื้อรถใหม่ สามสิบ คันในช่วงเวลาไม่ถึง สาม ปี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะซื้อไปทำไมตั้งหลายคันนะ เขาขับกันแค่สองคนเอง และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการช้อปปิ้ง ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กระทรวงสาธารณสุขไม่อนุญาตให้เฮเลนและมาติน เลี้ยงสุนัขและแมวจำนวนมากขนาดนั้นในบ้านอีกต่อไป พวกเขาจึงย้ายออกจากคฤหาสน์หลังเก่า แต่ไม่ได้ขายบ้านนะคะ และย้ายไปอยู่ฟาร์มขนาด เจ็ดสิบสอง เอเคอร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไร่ใหญ่มากๆ ในเมืองคอปปิ้ง ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งในแทสมาเนีย เพื่อนบ้านละแวกบ้านใหม่รู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาชอบเดินถือปืนลมตลอดเวลา และบ่อยครั้งที่เขาจะยิงปืนลมใส่นักท่องเที่ยวที่มาแวะซื้อแอปเปิลที่แผงขายข้างทางบนไฮเวย์ และพอตกกลางคืน เขาจะแอบเข้าไปเดินเตร็ดเตร่อยู่ในฟาร์มของคนอื่น และเอาปืนลมยิงใส่หมาที่เห่าใส่เขา เพื่อนบ้านพยายามหลีกเลี่ยงเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ในขณะที่เฮเลนและมาตินขับรถออกไปข้างนอกนั้น รถของพวกเขาเสียหลัก วิ่งข้ามเลนไปยังฝั่งตรงข้าม ทำให้รถพุ่งชนกับรถที่ขับสวนมาอย่างแรง เป็นเหตุให้เฮเลนซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิต ส่วนมาตินได้รับบาดเจ็บบริเวณคอและหลัง ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง เจ็ด เดือน ตำรวจทำการสอบปากคำเขาถึงสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุ สุดท้ายตำรวจสรุปสาเหตุการตายของเฮเลนว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เพื่อนๆของเฮเลนกลับเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม เนื่องจากหลายๆคนรู้ซึ้งดีว่ามาตินมีพฤติกรรมชอบแย่งพวงมาลัยรถในขณะที่คนอื่นเป็นคนขับ และเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับเฮเลนมาแล้วถึงสามครั้งก่อนหน้านี้ เธอเคยบอกกับเพื่อนๆว่า มาร์ตินพยายามจะฆ่าเธอ และนี่คือเหตุผลที่เธอไม่เคยคิดจะขับเร็วเกินกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย และเพื่อนๆของเฮเลนก็เชื่ออีกว่าแรงจูงใจของมาร์ตินมาจากเรื่องเงิน เพราะถ้าเฮเลนเสียชีวิตเมื่อไหร่ มาร์ตินจะเป็นผู้รับมรดกมูลค่า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยได้ประมาณ สิบสอง ล้านกว่าบาท ของเธอแต่เพียงผู้เดียว แค่นี้ก็น่าจะพอเป็นเหตุจูงใจให้ก่อเหตุฆาตกรรมแบบแนบเนียน อย่างไรก็ตามเขาก็ได้รับมรดกนั้นมา และเนื่องจากมาร์ตินเป็นเด็กพิเศษ ความสามารถในการดูแลเงินอาจจะไม่ดีนัก แม่ของเขาจึงยื่นขอให้ทรัสตีเป็นผู้ดูแลมรดกดังกล่าว หลังจากที่เฮเลนเสียชีวิต และมาร์ตินยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล มอริส พ่อของมาร์ติน ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลฟาร์ม และเมื่อมาร์ตินได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เขาก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านพ่อแม่ อีกสองเดือนต่อมา ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เพื่อนของมอริสได้ไปหามอริสที่บ้านฟาร์มแต่ไม่เจอ แต่เขากลับพบกระดาษโน้ตที่เขียนว่าช่วยโทรเรียกตำรวจด้วย เสียบไว้ที่หน้าประตูบ้าน และเขาเห็นเงินสดจำนวนหลายพันเหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียวางอยู่ในรถของมอริส ทำให้เพื่อนบ้านคนนั้นรู้สึกว่ามันแปลกๆ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ และตำรวจได้ทำการค้นหามอริสจนทั่วฟาร์ม แต่ก็คว้าน้ำเหลว ตำรวจจึงส่งนักประดาน้ำงมหามอริสที่บ่อน้ำสี่แห่งของฟาร์ม และอีกสองวันถัดมาหรือในวันที่ สิบหก สิงหาคม ศพของมอริสก็ถูกค้นพบในบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ตัวบ้านของฟาร์มมากที่สุด โดยที่คอของเขาถูกพันธนาการด้วยเข็มขัดตะกั่วสลักชื่อมาร์ตินไบรอัน เข็มขัดตะกั่วนี้ใช้สำหรับการดำน้ำซึ่งมีน้ำหนักมากพอสมควร ทำหน้าที่ถ่วงให้นักดำน้ำให้สามารถจมลงไปในน้ำได้ทั้งตัว ตำรวจสรุปว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติที่มาจากการฆ่าตัวตาย มาร์ตินจึงรีบทำเรื่องเบิกเงินบำนาญของพ่อเขาซึ่งมีมูลค่า สองแสนห้าหมื่น เหรียญออสเตรเลีย หรือตีเป็นเงินไทยได้ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท แต่เพื่อนๆและเพื่อนบ้านของมอริสเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม โดยที่มาร์ตินเป็นผู้ลงมือ และมีแรงจูงใจมาจากเรื่องเงิน หลังจากที่เฮเลนและพ่อของเขาจากไปแล้ว เขาก็ยิ่งโดดเดี่ยวมากกว่าเดิม เขาใช้จ่ายเงินจำนวนมากไปกับการเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่จะหาใครหรือที่ใดก็แล้วแต่ที่ยอมรับในตัวตนและพฤติกรรมที่ไม่ปกติของเขา แต่ไม่มีใครในโลกใบนี้เลย ที่จะยอมรับตัวตนของเขาได้ เพราะทุกคนคอยแต่จะหลีกเลี่ยงเขา และรีบเดินหนีเขาไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันหมดทุกที่ เขาเลยสั่งสมความแค้นไว้ในใจ และสิ่งนี้เองที่น่าจะเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมสังหารหมู่ สามสิบห้า ศพ และสถานที่เกิดเหตุจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของแทสมาเนีย ที่ที่มีนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศมาเที่ยวชม ตัดกลับมาที่การขึ้นศาลนะคะ มาร์ตินถูกนำตัวขึ้นศาลชั้นต้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้า เก้าเก้าหก ซึ่งเขาไม่ยอมรับสารภาพผิด เพราะเขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่เมื่อคณะลูกขุนนำหลักฐานอื่นๆมาเสนอต่อศาลมากขึ้น เขาจึงจำใจยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา พร้อมกับหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดัง เนื่องจากเขาไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย อีกสองอาทิตย์ต่อมา ศาลพิพากษาให้เขาต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต สามสิบห้า ครั้ง บวกกับอีก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ปี โดยไม่มีโอกาสที่จะได้รับการประกันตัวหรือพ้นโทษก่อนกำหนด คือมันเป็นโทษที่หนักหนาสาหัสมากเลยนะคะสำหรับประเทศออสเตรเลีย เพราะที่นี่ไม่มีโทษประหารชีวิต คือเขานับตามจำนวนศพ หนึ่งศพก็จำคุกตลอดชีวิตหนึ่งครั้ง ฆ่าไป สามสิบห้า ศพก็จำคุกตลอดชีวิต สามสิบห้า ครั้ง แต่ในความเป็นจริงก็คือเขาต้องอยู่ในคุกไปจนกว่าจะหมดอายุขัยนั่นเอง แต่ถ้าคิดเล่นๆนะคะ หากจะต้องชดใช้ความผิดตามที่ศาลกำหนดให้หมดเนี่ย ก็ต้องตายแล้วเกิดใหม่ทั้งหมด สามสิบห้า ชาติ บวกกับอีก สิบหกจุดห้า ชาติ รวมกันเป็น ห้าสิบเอ็ด ชาติครึ่งเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เยอะมากอะ่ะ มันน่าจะทรมานมากก็ถูกประหารชีวิตอีกมั้งเนี่ย ในช่วง แปด เดือนแรกของการถูกจองจำในคุก ห้องขังของเขาเป็นห้องขังที่สร้างขึ้นมาพิเศษเพื่อป้องกันการฆ่าตัวตาย เพราะเขาพยายามฆ่าตัวตายถึงสองครั้ง แต่ได้รับการช่วยเหลือไว้ได้ทัน หลังจากนั้นเขายังต้องอยู่ในความดูแลเป็นพิเศษ และยังมีชีวิตอยู่ในเรือนจำใกล้ๆกับเมืองโฮบาร์ตมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้ คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแนวนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสืบลับต่างแดน สวัสดีค่ะ